เบิ่งพี่น้องกำลังมาพุ่นน่ะคนมา มันกะจืนมันกะจืดจักหน่อยนึงกับฝนมันตก มาเป็นรถอีแตกรถอีแตนเลยพุ่นนั่งมาแม่นเทิงบักหอยเฮ็ดผอ แม่นเบิดขับไผได้อีหยังเก่ามาขาย พุ่นน่ะ โอ้ เต็มรถเลยบ่เป็นของขายเด้อคนนั่งมานำพุ่นน่ะ มาเป็นรถอีแตกเลยนะครับเด้อ มารถอีแตกเลย ใส่บุญแนว ตอนนี้เรายังอยู่ฝั่งไทยนะครับเด้ออำเภอบุญทลิก ไปเลาะเบิงตลาดช่องตะอูครับเปิดแปดโมงเช้าถึงสิบ ห้านาฬิกาหรือว่าบ่ายสามเนาะครับเนาะ ทางเขา คนบ่ค่อยหลายปานใดครับ เราก็ได้อยู่เด้อพุ่นนะ ครับผม
สวัสดีครับผม
<laughs> พุ่นนะ มื้อนี้เขาสิขี่อยู่บ่รถ บ่ขี่เนาะย่างเอา ย่างเอาพุ่นนะ
เนี่ยเขาอยู่ข้างยางรักยางนี่แหละ
สามคนเศร้าบาทครับ
ตาม
ไอ้เนี่ยสองคนมาเจ้านะ
<laughs> สิย่างเอาบรรยากาศบ่
นี่ครับ
ครับ
ว่าเถื่อก่อนน่ะแล้วว่าบ่ได้ดอกเพราะว่าไอ้ผู้นี้แล้วผู้ใหญ่
<laughs> สามคนบ่ได้เหรอ <laughs> โอ้ย ย่างเอาบรรยากาศครับผม ไปแล้วไปแล้ว พี่น้องย่างย่าง
สบายดีไอ้เก่งเคยอุบลคนเมืองเขียมครับ
เขาอยู่ใส่ก่อนเขาขามมาแล้วแมันบ่
ตอนนี้เขาอยู่ เขาอยู่
<laughs> เขายังก็ได้ขามมาด้วยเนาะ
แมนลงแต่หมองเมืองสุขุมาสุขุมา
อันนี้เขาขามมาฟังส่องตะอูเลยเด้อพี่น้องเด้อเมืองสุขุมาสปปลาวครับ ขามมาทางด้าน
เมืองบุญทลิก
อำเภอบุญทลิกครับผมส่องตะอูเพิ่นก็สิเปิดวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ครับผมแปดโมงเช้าถึงบ่ายสามครับ
วันพุธวันศุกร์ แปดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมง ที่เบิ่ง
โอ้ยพุ่นเห็นว่าไกลๆพุ่นปกติก็ขี่รถคนละสิบบาท
เบิ่ง บ่อันนี้ศาลาตัวนี้เขาสิมาหานั่ง
อันนี้เขายางเนาะใส่
ปกติคนเต็มนี่เขามาเถื่อ
โอ้ใส่พี่น้องเบิ่งเบิ่งทางกันนะ
เนี่ย
นี่ ปกติเต็มเดี๋ยวสวยจักหน่อยก็สิเต็มเบิดว่า
เต็มเต็ม
เพิ่นครับตลาดเพิ่นให้หมองนั่งกินข้าวแล้วก็เอาอาหารมาให้เพิ่นเฮ็ดให้กินนะครับ ยามมันก็สิเต็มเบิดคน แต่ว่าตอนนี้เขามาเช้าเนี่ย มันก็เลยบ่ทันมีคนมาหลายปานใดครับผม ศาลาว่างเปล่า ย่างไปเบิ่งน้ำกันครับผม ย่างเข้าไปเลย ครับ ซื้อของแล้วก็เมื่อขึ้นรถบ่ยาง เฮ็ดปวกแล้ว เฮ็ดปวกถุงละร้อยหลายหลายอยู่บ่ครับของข้างใน ว้าเพิ่นบ่ทันมาบ่ <laughs> ครับซื้อแล้วก็เมื่อเลย นั่งรถครับตอนมายางตอนเมื่อนั่งรถ อ่ะเข้าไปเบิ่งข้างในนำกันครับผม มาหอดกันนั่งกองจองแจงแจง
เพาะโลละร้อย
พอหนังบ่ครับเพื่อพอฝ่ายโลละร้อย โอ้
หนังปนฝ่ายหนังปนฝ่าย้
โอ โลเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวนี้ โลละร้อยโอ้ หนังปนฝ่ายร้อยเดียวแล้ววะ โอ้หนังสดสองร้อย หนังเด็ดแท้เลยสองร้อย ทั้งแท้ โลละร้อยเราโอ้ยโลละสองร้อยเนาะครับเนาะหนังแท้เนาะ โอ้นะแปดสิบบาทดิ <laughs> ปาดอันนี้ไหมอันอันนี้แม่ต้นมันคือสิซ้ำขาแข็งแล้วล่ำกับปุกเบิ่งกันนะ
มันมากอันนี้หรอกเจ้า
อ้า พี่น้องเบิ่งนะ
กินมันมันอ่อน
ที่พี่น้อง นะ เฮ็ดพอกับขาวๆเลย แม่ค้ากับขาวคือกัน
อ่อนซ้ำไหนอ่อนซ้ำ
ตอนซ้ำแม่ค้านี่แหละ สิอ่อนซ้ำใดอีก คันว่าซ้ำบ่ซื้อมันก็สิแก่แล้ว
ไอ้ยังเขียนว่าซอยเด้อเขาก็มาได้นี่
สินะเก้ ซื้อฝากไว้ที่อ้ายซื้อฝากไว้
คือฝากไว้จะไปสิเมื่อก่อนสิไปน้ำหมออยู่เฮือนอย่างล่ะ เพิ่นอยู่บ้านไหนมันมันเงียงบ่
อืม
ผู้สาวอยู่บ้านใกล้ๆนี่ล่ะ
เดี๋ยวเอากันได้ แม่นางสุดได้ค่ะ
เบิ่งไว้ซ่อมไว้
หนังโลเท่าไหร่นะครับหนัง
นางโลสองร้อย
สองร้อยเด้อครับเด้อเบิ่งนะ
โอเค
มื้อนี้พอฝ่ายดอกใหญ่ๆก็อ่อนนะครับเด้อพี่น้องเด้อเท่าไหร่นะครับฝ่ายนี่ ฝ่ายลูกละร้อยเด้อครับเด้อ มันคือบ่มีเห็ดปวกเห็ดปวกท่านได้ออกเนาะครับเนาะ ให้มันอยู่ทางในบ่ทักอันนี้ก็คือกันบ่ครับราคาเดียวกันเนาะ โอ้ยตะวันฟ้อนเด้อพี่น้องเด้อดอกใหญ่อีหลี ขาวจุนพูนเลยพี่น้องเลย งามอีหลีครับผมเพิ่นนั่งขายอยู่ทางหน้านี่ล่ะ อ้าว พี่กับแม่นโอ้หลายอยู่เด้อคุณเนาะ อันนี้ก็เฮ็ดเฮ็ดพอเฮ็ดพอไฟกันหมดนี่ อืมนี่แบบล่างก็บ่ทันล่างนะครับมีแต่ดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่แต่ว่าอ่อนเด้เนาะ พอไฟ ตรงนี้พี่น้องเฮ็ดพอหลาย ว่าแม่นมันเบิดแล้วเฮ็ดพอยังหลายเด้อครับแต่ว่าเฮ็ดปวกบ่ทันมีเนาะแม่เนาะเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดปวกกับเฮ็ดละโงกบ่คันมาบ่ครับ
เฮ็ดละงูกมาแล้วงวดหนึงยังอีกงวดห้นึง
โอ แต่ว่าเฮ็ดพอนี่ยังมาเรื่อยๆ
แม่มันแดดมันก็แตกขึ้นน้ำเลย้
โอ ครับ
ออกใหม่เต็มเลย
มีมีแต่เฮ็ดพอฝ่ายบ่ครับ
ฝ่ายผสมหนังค่ะเฮ็ดรวม
อ๋อ
ร้อยเดียว
โลเท่าไหร่ครับรวมนี่
ร้อยเดียว
ร้อยเดียวเด้อครับเด้อแต่ว่ามันใหญ่อีหลี
อ่อน
มีแต่ดอกใหญ่ๆแต่ว่าอ่อนดีคักเด้อครับเด้อขาว ซ่องตะอูยังมีเด้อครับเด้อโลถึกๆเลยมื้อนี้ โลละร้อยสองร้อย
ปล่อยป้านปล่อยป้าน
เป็นอย่างสิกินก้อยฟ้าน ฮะไผสิกินก้อยฟ้าน <laughs> ใหญ่มาท่านได้กินตาน้อยกินหนูเป็นวะ <laughs> แมวให้กินเรื่อยแล้ววะก้อยฟ้านการฟ้อย <laughs> เอ้ยเราขายฟ้อยอยู่นี่แหละครับ ไม่ยังละบ้านนี่
ประมาณนี้ครับ
อยากได้หมวกบ่ โอ้
เอาซุปเบิ่งแล้วบ่คือเพิ่นว่าคันแม่ค้าซุปคือบ่
<laughs> สื่อใส่เองตีมันวะ โอ้ย ขาหน่อยขายหมวก
เออคืออยู่เท่
<laughs>
คืออยู่ เอาสีแดง ไม่สีดำ
ไปเนาะ คนบ่ค่อยหลายปานใดครับเพราะว่าผู้อยู่ข้างในพุ่นล่ะ
ไปเท่าไหร่
นั่นล่ะพี่น้อง <laughs> ก็เจ้ามาจักแม่นกระสอบหยัง พี่น้องสปปลาวเฮาครับกำลังมา เออสงสัยสิเป็นสอบบักม่วงบักไม้แบกเลย <laughs> หลายขนาดครับ มันได้สอบหยังมาขายแหละ นี่ไงเนาะโอ้ <laughs> ว่าใหม่ๆเลยผมเรากำลังหาหม่องนั่งโลละแปดสิบบาทพวกเนี้ยดอกใหญ่ๆอ่อนๆเลยขาวดีขนาดเลยครับเราเก็บมาใหม่ๆกำลังหาหม่องนั่งอยู่ <laughs> ครับนะก็สุดไปพุ่นละเราก็ได้ไปนั่งน้ำมูทั้งหนาพุ่นละ นะเอาก็เขามาฮอดแล้วพี่น้องฮอดหมองตลาดสดเพิ่นแล้วตลาดของปลาเพิ่นแล้วพุ่นนะโอ้ เพียปลาอีตู อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าหอยอีหยังครับเนี่ย หอยหน่อยหอยทรายอันนั้นหอยอันหอยขี้กระต่ายเนาะครับเนาะ หอยขี้กระต่ายหอยทราย
กระต่ายดูนะ ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท โอ้ปลาแล้วไหมงามเลยเด้อครับเด้อ โอ้ย หอยทรายหอยขี้กระต่าย พูดนะโอ้เต็มกระตามาพูดนะ โอ้ ฆ่ากันละพันครับ <laughs> รถติดละบาดเลย โอ้ โอ้ ไปบ่ได้เลยเต็มถนน เต็มรถเลย โอ้ ไปบ่ได้ดอกพี่น้องเลยค่าขั้นนี่ ค่าขั้นพ่วงนี่พี่เนาะ ตามไปพี่ละ นั่นนะดูนะพี่น้องเลย หอยพุ่นนะ โอ้ยบอกหอยหอม
หอยบ่จ้าหอยบ่จ้า
หอยหอม หอยไส้หอยขี่กระต่าย เห็ดผอ ดูนะโอ้ย ดูนะของแม่เรา อันนี้เพิ่นบักหอยหอมโลเท่าไหร่ครับ
จ้าโลร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบด้วยครับเด้อหอยหอม นะครับ หอยหอม หอยทราย หอยทรายอยู่เท่าไหร่ครับขายเป็นโล หกสิบหอยหอยหน้าหอยขี่กระต่ายเท่าไหร่ครับ ห้าสิบบาทด้วยครับโอ้ยหลายขนาด นี่นะ โอ้มันนี้รถติดรถติด หอยหลายคัก นะพี่น้องเอ้ย หลายขนาดนะครับเด้อเห็ดผอ เท่าไหร่ละแม่น่ะ
โลละร้อยห้าสิบจ้ะ
ทั้งหนังทั้งฝ่ายปนกัน
หนังหนัง
อ๋อหัวนี่เอ้ยยังก็หน่วยใหญ่ๆขาวๆเลยครับอ่อนๆเลย เฮ้ยมาเด้อครับเด้อมาเด้อมาเด้อนี่ล่ะพูดนะแม่เรานั่งขายอยู่นี่ล่ะ เฝ้ามาเฝ้ามาหลายขนาดเห็ดผอยังหลายก็มันคือบ่มีเห็ดปวกใช่ไหม เห็ดปวกท่านมีเนาะ ใช่ล่ะโอ้พุ่นเนี่ยตาเนาะตา <laughs> เดี๋ยวเด้อเบิ่ง เบิ่งพี่น้องกำลังมาพุ่นน่ะคนมา มันกระจืนมันกระจืดจักหน่อยนึงกับฝนมันตก เพิ่นน้องกะมาครับลังมาพุ่นนะ มาอีกแล้วขั้นหนึ่ง นะ พุ่นนะ บรรยากาศครับ จืนจื้อขนาดเลยมื้อนี้ บรรยากาศมันจืนมันจืนพุ่นนะ เห็นไหมครับ นี่เลยครับ พุ่นละเพิ่นกับมาตรทางพุ่นละครับบ้านเพิ่นเมืองสุขุมา สปปลาว มาเป็นรถอีแท็กรถอีแตนเลยพุ่นนั่งมาแม่นเทิงมาหอยเฮ็ดผอ แม่นเบิดขับไผได้อีหยังเก่ามาขาย พุ่นนะ โอ้ เต็มรถเลยบ่เป็นของขายเด้อคนนั่งมานำ <laughs> บรรยากาศ คือกักขนาดครับ
ยาเทียนมือยามาทางกระสอบ
เหยียบไปเหยียบมาอยู่ว่า
จืนขนาด ย่างกันระวังจืนจื้อ นะ
เอาเข้าไปนี่ล่ะ
เนี่ยพี่น้อง เอ้ยเห็ดเผาะยังหลายคือเก่าเด้อครับเด้อ ช่องตาอู แต่ว่าเพิ่มเติมมามื้อนี้ก็สิแม่น บักหอยครับบักหอยขี้กระต่าย นี่นะพี่น้อง
เฮ็ดบ่ค่ะเฮ็ดบ่หกสิบบาทหกสิบบาท หกสิบห้าสิบขายเลยค่ะขายมันเหมือนขายบ่อย
ขอโลดเท่าไหร่
ไม่ใช่ละถุงให้สิบบาทค่ะนี่
เห็ดนี่หยังโลละหกสิบ
อ่อนอ่อนมากค่ะ
เห็ดเผาะฝ้าย หกสิบบาท
แม่หก
ครับ
น้ำ
ต้องมาปวด งามอ่อนนี่หลีเนาะ
งาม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 
เสียน ย่างบ่ได้ย่างบ่ได้
ระวังมืน
ระวังเด้ออีแม่เด้อโอ้ยยังละหันยังละหัน
บานลมนะผู้นึงนั่น
มันจืดหลายฝนตกแน่ ห้าสิบบาทบาทข้างหน้า นั่น หกสิบห้าสิบก็ขาย อุ่นในกระสอบกับแม่นเก็บมาใหม่ๆเลยเนาะไอ้แม่เนาะ
ต้นทุนมาสามสิบบาทแท้ มันนอนนอนกินเกี่ยงเลยเนี่ย
โหดโพ
เขาซื้อน้ำเจ้าเมื่อล่ะ
ต้นทุนสามบาทไม่ได้ขาดทุนไปอีก
อีกแล้วว่ารอบนี้ ไปเฮาก็มาเขารอก่อน
ขายอ่อนจ้ะ
ห้าสิบบาท
เอออ่อนให้แล้ว
ตัวนี้มันตั้งในรอนก็มีนี่
อุ้ยพุ่นน่ะ มันคือหน่วยใหญ่ตลอด
เฮ็ดโพดนี่แต่มาได้ด้วยนี่พงด้วยนี่
จากได้ผมก็เข้าใจว่าหน่วยใหญ่มัน
ก็ได้นะป้าไปได้ด้วยนี่
มันออกใหม่
โหฝ่าย
มีรอบสองมันบ่ กำไรสิบบาทเท่านั้นล่ะ
เรื่องเนี้ยพี่น้องเลยโอ้ โอ้คุบแบบเขียดโมกนั่นไปแล้ว
ไปแล้ว
ครับโอ้ย แหน่พุ่นนะ แม่นเบิดเลยในกระสอบนี่ มาใหม่ๆเลย
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ย เฮ็ดพอฝ่ายห้าสิบบาท
นานนานนานป้านะไม่ซื้อซอยได้มามามาเอาแน่
เบิ่งป้าเบิ่งป้าน้ำเหล้ากันนะ เฮ้ย หยังละบานทางนะ
ป้าก็บ่เคยมาขายเลยมาก่อนนี่เอาเนี่ย
โอ้ โหดโพป่า
ขายเฮ็ดพอบ่ขาดขายเฮ็ดบ่ขายมา เต็มบ่น่ะโอ้ยเต็มติดใส่ก็ได้ โอ้ยบ่เต็มติดใส่ก็ได้บ่บ่อยากน้ำซิ่งเลย จะได้เพิ่นเคยถือซิ่งมาเต็ม
เออแม่ ฮะ ทุกคนโลหกสิบ
เนี่ยนะกระสอบพี่กระแมน เป็นล่างให้พร้อม ล่างนี่โลเท่าไหร่ครับถ้าล่าง
แปดสิบบาท
แปดสิบบาทเฮ็ดพอหนังบ่เนี่ย เฮ็ดพอฝ่ายเด้อครับด้วยบ่เนี่ยเราล่างให้เรียบร้อยเลยไปขี้ข้านล่าง เราล่างให้เรียบร้อย
ไปบ่เป็นหยังว่าแต่มันอ่อน ไปอ่อน
เห็นไหม ของหลายนะครับแต่ว่าคนบ่ทันหลายบ่ได้คนกำลังเริ่มมาครับ เนี่ยพี่น้องเอ้ยเห็ดเพาะมื้อนี้ เห็ดเพาะฝ่ายโลละห้าสิบหกสิบสี่สิบก็มี หลายขนาด คุณอุ้ยนะเสียงตึกๆมาเดี๋ยวเสียพี่น้องเบิ่งข้างหลังคุณพี่น้อง เบิ่งนี่ล่ะคุณนะ มาเป็นรถอีแตกเลยนะครับเด้อ มารถอีแตกเลย ใส่บุแนวขายพวกเห็นแนวขายมีแต่คนมาเลาะตลาดซื่อ <laughs> คนหลายครับมื้อนี้คนหลายจักสิไปทางไหนจักบักหอยขี่กระต่ายเฮือว่านั่นแน่พี่น้อง แม่นมันหลาย
ย่างออกไม่ต้องขืนพูด
นี่ไงพี่น้อง หลายอีเหลียวนี่หลายมันเห็ดผอ นึกว่ามันสิเบิดแล้วมันยังหลายอยู่เด้อครับเด้อเห็ดผอ เราซ่อน เห็ดผอฝ่าย โลเท่าไหร่ล่ะครับเนี่ย ร้อยเศร้าเด้อครับเด้อเห็ดหนังหนังปนฝ่ายนำบ่ครับ โอ้ยฝ่ายบ่หลายมีแต่หนังเด้อครับร้อยเศร้ามาใหม่ๆเลย งามๆเลยพุ่นน่ะ กำลังเก็บเอาอยู่พุ่นน่ะ ซ่อนใจซ่อน ขอหลายขนาดเลย พุ่นน่ะ กำลังเก็บเห็ดเลย ดอกงามๆเลย หลายขนาดได้ครับเด้อตักเอาตักเอา แต่มันซ่อนนะครับเห็ดพอ หลายขนาดแต่ละหม่อง ยุ้มเอายุ้มเอา ราคากับแต่ละร้านก็แตกต่างกันไปครับผม ดอกกระเจียวกันหลายเลยครับเด้อดอกกระเจียว สอน
ใช่ล่ะ
มันก็มีผม ดอกกระเจียวจังหวัดละแม่นี่
สามกำเศร้า
สามกำเศร้าเด้อครับแล้วดอกกระเจียวโลละเศร้าบาทของแม่เราบักหอยเด้อบานนี่
หอยสามจานร้อย
สามจานโลบักเพื่อนบักหอยหยังครับขี่กระต่ายบางอย่างนี่บ่โอ้แม่พี่น้องงามๆเลย บักหอยหน้า ฝนตกมามันละออก เขียดหน่อยก็มี
พ่อข้าวบาทนี่ให้
อ
ยายสินืเอา
ม
เอาให้ยายสินนั่นใส่เพิ่น มันจะเอาคาแยงนะมันบ่มีแนว
เขียดจะหน้า <laughs> บ่มีถุงใส่แล้ว เออ เศร้าบาท เสียดจะนา คุณนะครับโอ้มื้อนี้ยาวลงไปทางพุ่นแหละ หลายเด้อครับเด้อมื้อนี้โอ้ยบรรยากาศ สุเทียผมมามันมันสิบ่มียาวลงไปทางพุ่นนะครับเพราะว่าเขามาจันทร์ส่วนมากผมสิมาแต่วันจันทร์กับวันพุธแต่ว่ามื้อนี้ อันนี้เป็นวันศุกร์ครับวันศุกร์เพิ่นสิว่าของมันสิหลายกว่าหมู่มันสิยาวลงไปทางพุ่นนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยเราจังสิลงไปทางพุ่นครับแต่ว่าตอนนี้ผมเบิ่งทางนี้จักหน่อยก่อน คักขนาดเด้อครับเด้อ เฮ็ดผอมีหลายเจ้าเด้อครับเด้อเฮ็ดผอฝ่ายมีฮอดสี่สิบ ห้าสิบก็มี โลหนึ่ง ขายถูกๆกันเลยครับ เนี่ย
ครับครับครับแม่
นี่ไงพี่น้องบรรยากาศ
ครับครับ
วัดเด้อจ้าบาทเด้อ
มันหยังล่ะทางในพาพี่น้องเขาไปเบิ่งกันหน่อย มันหยังล่ะทางเนี่ย
เอาบ่หันไปแวงกัน
โอ้
กิโลแต่กิโลน่ะ
โลเท่าไหร่ล่ะครับนะ
โลเท่าไหร่ร้อย
เจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบ
เฮ็ดพอหนังล้วน
แม่นครับเพิ่นว่าเพิ่นว่าเด้
เพิ่นว่า เก็บมาใหม่ๆเลยร้อยเจ็ดสิบบาทถุงหนึงสิว่าสิบโลกว่าผมบ่ครับ
ตลาดจุบ้านนี่ล่ะ
อืมพุ่นครับทางในพุ่นสิเป็นเป็นผอฝ่าย
จังหวะแหละผมโหกัน <laughs> ผมมาซื้อคือกัน
ครับข้างในสิเป็นฝ่ายครับแต่ว่านี่เป็นหนังเพิ่นว่า จังไดครับแกเบิ่ง แกเบิ่ง อ่อนๆอยู่ครับเฮ็ดผอหนังอยู่ครับ อืมแม่นเบิดทางในพุ่นนะ พุ่นนะครับ โอ้ยดอกกระเจียวหลายคักเด้อครับเด้อ ดอกกระเจียวพุ่นนะดอกกระเจียวแดงเพิ่น บรรยากาศครับ ปลาก็มีเด้อครับเด้อ ตลาดซ่องตะอูครับซ่องตะอูมื้อนี้ คึกคักคือเก่าครับผม คึกคักหลายสิแม่น ดอกกระเจียวแล้วก็เห็ดเผาะครับเห็ดเผาะก็ราคาถูกๆครับมื้อนี้เห็ดเผาะหนังล้วนร้อยเจ็ดสิบบาท ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบบ่ถึงสองร้อยครับแต่ว่าถ้าเป็นฝ่ายก็เริ่มตั้งแต่ห้าสิบหกสิบก็ขายเพิ่นว่า อ่ะพี่น้อง เราต้องไปเลาะข้างในนำกันทางพุ่นละ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอางงซะเหลือเกินจักสิไปทางไหนดี